สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่ง วันนี้มาอัปเดตข้าวกข41อายุ 72 วันนะครับผมออกรวงครับเป็นนี้ ก็แทบจะให้ 90% แล้วนะครับผมเดี๋ยววัน 2 วันนี้ก็หมดนะครับ ก็ถือว่าออกรวงตามอายุเนาะออกรวงตามอายุเลยที่เราคาดหวังไว้นะครับผม ตอนนี้รวงเท่าที่ผมเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับผมก็ตกอยู่ค่าเฉลี่ยก็คือประมาณ 30 เซน แล้วก็มีเมล็ดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ140กว่า150ซึ่งก็ตรงตามสายพันธุ์นะครับผม อันนี้อย่างที่ผมบอกไปเนาะผมฉีด รับตัวรับท้องด้วย Reflex Evo ที่เป็นเชื้อรานะครับผมก็ กันหลักๆในเรื่องของตัวกาบใบแห้งใบเน่าแล้วก็เน่าคอรวง ผลที่ออกมาก็เป็นงี้ครับคือพวก เมล็ดดำเมล็ดด่างมันก็จะไม่ค่อยมีด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นผล ที่จะตามมาเดี๋ยวจะฉีดอีกรอบนี้นะครับผม รับรวงตรงนี้ก็จะเอาตัวออติว่าฉีดก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไว้ใจเพราะว่ามันมีฟ้าฝนตกนะครับผมตอนแรก มันจะเป็นอะโมเล่เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยว เอาออติว่ามาตัดก่อนสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า กลัวนะครับผมกลัวฟ้าฝนตกแบบนี้แล้วมันจะมีความชื้นเยอะแล้วมันจะมีเชื้อราค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลย ต้องทำแบบนี้นะครับผม ข้างล่างสะอาดดีครับนี่เห็นไหมครับ คือข้างล่างจะโล่งเนาะนะครับผมข้างล่างจะโล่ง มันจะไม่มี ความหนาแน่นนะครับผมของข้าว แล้วก็พวกใบนะครับเดี๋ยวอีก สัปดาห์หนึ่งมันก็จะ โค้งสวยให้เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเนาะนะครับ ทีนี้เรื่องหนอนนะครับผมไม่ต้องถามผมนะว่า ผมใช้อะไรนะครับผมบอกไปหมดแล้ว บอกไปหมดเลยที่ในวิดีโอที่ทำมาหลายๆครั้งนะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็จะอัพลงไปก็คือตัว ที่ผมใช้ก็คือแพ็กซาร่านะครับผมที่มันเป็นลูเฟนลูรอนบวกอีมาเมกตินนะครับผมแล้วก็ ไปใช้ร่วมกับพวกเวตาโกด้วยนั่นแหละนะครับผมก็เรื่องของเรื่องเนาะนะครับผมมันกันออกมามันก็เลยไม่ค่อยมีนะครับถามว่ามีแบบไม่มี 100% ไม่ใช่นะครับมีนะครับนี่ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีเนาะ มีเหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือมันตายไงนะครับ ตายไปแล้วแล้วก็ถ้าเปรียบเชิงลึกก็น้อยมากนะครับผมน้อยมาก จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะครับผมมันก็มีแต่มันก็มีน้อยนะฮะ เดี๋ยวฉีดรอบนี้ก็จะใส่หนอนไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดูครับกข41เนี่ยคือถ้าเกิดว่า เราดูแลถูกต้องนะครับผมความสูงมันอยู่ประมาณสัก110 105ถึง110เซน ซึ่งตอนนี้ที่ลงไปก็หน้าอกนะครับผมก็ ตรงตามสายพันธุ์นะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมออกมามันก็จะเป็นเม็ด ช้ำๆแบบนี้นะครับผมซึ่ง ตามที่เราไปซื้อนะครับผมเขาบอกว่าถ้าได้เม็ดแบบไอ้แบบผิวกล้านผิวดำอย่างเงี้ยมันจะได้แบบสายพันธุ์แท้แล้วมันจะดกกว่านะครับผมก็ ถ้าเป็นไปตามอย่างที่เขาแนะนำนะครับผมก็น่าจะได้สายพันธุ์แท้นะครับผมก็ซึ่ง ตอนนี้ถ้าถามว่าดกไหมมันก็ตาม บัวชัวของข้าวนะครับผมก็อยู่ประมาณ140 150อยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าตรงตามสายพันธุ์นะครับผมวันนี้ผมเอามาอัปเดตให้ดูครับท่านใดที่มีคำถามแล้วก็จริงๆก็สอบถามได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมแต่ว่าจริงๆคำตอบผมมันก็เป็นคำตอบเหมือนผมเจอคำถามเดิมๆนะครับผมหนอนใช้อะไร เชื้อราใช้อะไรเงี้ยครับผมแทบจะ ตอบคำถามเดิมตลอดเลยนะครับผมก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมท่านที่ไม่รู้ก็คือไม่ทราบก็คือไม่ทราบจริงๆนะครับผมไม่ว่าก่อนนะครับผมก็ถามมาก็ตอบไปอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้อง เกรงว่าเอ้ยผมจะไม่ตอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมถ้าผมไม่รู้จริงๆผมก็ บอกว่าผมไม่รู้แล้วผมก็พยายามหาความรู้มาให้นะครับผมพยายามที่จะ ไปหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับผมก็ท่านใดที่อยากให้ทำ วิดีโอใดอะไรนะครับผมก็บอกได้แจ้งได้นะครับผมจะทำให้เป็นแบบ อย่างน้อยๆก็ได้รับรู้กันเนาะว่า เราเกิดปัญหาแบบนี้เราควรเตรียมรับมือแบบไหนนะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูนะครับว่าแปลง41ของผมตอนนี้ก็ มันอยู่ในช่วงที่ออกรวงนะครับผมนี่นะครับผมอย่างที่เห็นเนาะคือที่ต้องถ่ายใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับคือใกล้ๆเนี่ยมันมองเห็นนะครับผมไม่ใช่ว่าโอ้มาถ่ายจอแต่ที่ใกล้ๆไม่ใช่ไกลๆมันก็เป็นเหมือนกันครับผมแต่มันไม่เห็นนะครับผมเนี่ยถ้าถ่ายไปมันก็ไม่เห็นนะครับผม แต่สายตาตัวเองเนี่ยมันก็มองชัดเจนนะครับผมว่าข้าวมันออกรวงเสมอพร้อมกันนะครับผมก็ อาจจะมีผลมาจากในเรื่องของการดูแลของเราด้วยแล้วก็มีผลมาจาก สารที่เราใช้เข้าไปด้วยนะครับผมมันก็มีผลร่วมกันเนาะนะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูครับท่านใดมีคำถามสงสัยก็สามารถพูดคุยสอบถามได้เหมือนเดิมเช่นเคยเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ผ่านทางเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรได้นะครับผมก็ มีคำถามมีรูปภาพใดก็ส่งไปตรงนั้นได้นะครับผมสามารถเอาไปแชร์ไปโพสต์ได้นะครับผมเนาะตรงนั้นถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับผมไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นวิทยาทานถ้าเป็นข้อมูลดีๆนะครับผมก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในท้องไร่ท้องนาของตัวเองนะครับผมเนาะเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้ ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆครับผมเดี๋ยววัน จะฉีดพ่นสารก็จะ มีจริงๆก็อยากแนะนำทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่ามันบางทีมันก็ติดจังหวะโอกาสไม่เหมาะสมเนาะนะครับผมมันก็เลยไม่ได้ทำนะฮะก็วิดีโอผมก็จะบ้านๆอย่างนี้นะครับผมก็จากที่เห็นนะครับผมไม่มีการตัดต่อเพิ่มเติมใดๆนะครับผมทำง่ายๆเลยเนาะนะฮะเรียวๆกันไปโอเคครับผมวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ วันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ